สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ 5 นาทีที่เมืองตรังค่ะ เพราะยุคนี้เป็นยุคพลังงานแพง ไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำมัน อีกทั้งยังเกิดภาวะโลกร้อนอีกด้วย หลายประเทศทั่วโลกกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆ การใช้พลังงานที่มีอยู่อย่างรู้คุณค่าและประหยัดจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก การคิดค้นการใช้พลังงานทดแทนจากสิ่งอื่นๆ จึงเริ่มเกิดขึ้น เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะว่าการใช้พลังงานทดแทนเป็นอย่างไร เอาเป็นว่าเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไบโอแก๊ส แก๊สชีวมวลจากมูลของวัวถือเป็นพลังงานทางเลือกอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม แก๊สชีวภาพหรือไบโอแก๊สเป็นแก๊สที่เกิดขึ้นจากกระบวนการย่อยสารอินทรีย์วัตถุ ในกระบวนการย่อยสลาย โดยไม่ต้องอาศัยออกซิเจน จะสามารถเกิดแก๊สชีวภาพขึ้นได้ ซึ่งในแก๊สชีวภาพจะประกอบไปด้วยก๊าซมีเทน คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ และก๊าซไนโตรเจน ซึ่งคุณสมบัติของก๊าซมีเทนนั้นเป็นก๊าซที่ติดไฟได้ง่าย ดังนั้นแก๊สชีวภาพที่มีมีเทนอยู่จำนวนมากจึงสามารถใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ พลังงานทดแทนหรือไบโอแก๊ส เกิดขึ้นจากการนำมูลของวัวมาผ่านกระบวนการการหมักในท่อซีเมนต์ โดยการเติมน้ำและตีให้ละลายและเก็บกักไว้ประมาณ 50-60 วัน โดยสังเกตจากกะละมังที่ครอบด้านบน ถ้ากะละมังลอยขึ้น แสดงว่ามีแก๊สเกิดขึ้น การก่อบ่อเพื่อเก็บกักมูลของวัวนั้น จะมีการทำท่อเติมมูลของวัว หลังจากเติมมูลของวัวลงไปแล้ว จะต้องทำการคนให้เข้ากัน เพื่อกระตุ้นให้เกิดแก๊สและเกิดการย่อยสลาย ด้านล่างจะมีท่อปล่อยน้ำทิ้ง ด้านข้างจะมีท่อต่อเข้ากับเตาแก๊สเพื่อสามารถนำแก๊สมาใช้ในครัวเรือน โดยจะมีวาล์วเปิดปิดเป็นตัวควบคุม
เติมขี้วัวนี่คือในถอนี้กระจายขนาดถอ4 นิ้วก็ได้ถอ2 นิ้วก็ได้นี่ตัวเติมขี้วัว จากตัวเติมขี้วัวตรงนี้มันจะเกิดกระบวนการหมักแหละก็ตรงนี้มันจะเป็นถอสำหรับแก๊ส นะสำหรับแก๊สที่จะไล่เข้ามาอยู่ในถัง นะในถังที่ขวานี้จากถังที่ขวานี้ใช้แก๊สนี้เราก็จะมาต่อเข้าระบบ แก๊สที่ใช้ในครัวเรือนนะแก๊สที่ใช้ในครัวเรือนแก๊สที่ใช้ในครัวเรือน
บ่อหมักไบโอแก๊สไม่เพียงให้แก๊สมาใช้พลังงานทดแทนเท่านั้น แต่ยังมีกากของมูลวัวที่เหลือในบ่อ ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยปรับปรุงดิน รวมทั้ง น้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดยังหมุนเวียนกลับมาใช้ในแปลงเกษตรได้อีกด้วย หลายครอบครัว เริ่มหันมาให้ความสนใจที่จะใช้พลังงานทดแทนอย่างไบโอแก๊ส ซึ่งจะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการใช้แก๊สในการประกอบอาหาร ทั้งยังช่วยประหยัดพลังงานและลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย ไบโอแก๊สจากมูลของวัวไม่ใช่เรื่องที่น่าขำ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานแล้ว ยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วย ช่วยกันประหยัดเพื่อประเทศชาติและสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ พรุ่งนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ